พี่กุ้งกดสิวเองค่ะ ทุกคนคะพี่กุ้งเจอเคสนะคะอุ้ยเม็ดแรกก็ฝังเลยนะคะ เจอเคสสิวอุดตันนะคะ หัวเปิด สิวหัวดำมาให้เราได้ดูกันนะคะ สิวอุดตันเวลาเขาฝังอยู่ในชั้นผิวของเรา พี่กุ้งกดสิวแนะนำให้กดออกนะคะ จะได้หาย ดูหัวสิคะลากยาวมาก นะคะ นี่อันนี้คือหัวใหม่ เทคนิคพี่กุ้งกดสิว เวลาทำคลิป กดสิวขออนุญาตวางไว้บนหน้านะคะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ เก่งมากเลยค่ะลูก สิวของน้องมีทั้งหัวเปิด มีทั้งหัวปิดนะคะ เป็นสิวใหม่ แล้วก็สิวฝัง มีทั้งสองแบบเลย ไหวไหมลูก ได้อยู่นะ เดี๋ยวพี่กุ้งไปไวๆนะคะ ไม่ถึง3 นาทีลูกอดทนนิดนึงนะลูกนะ สิวที่ฝังอยู่ในผิว เขาจะมีรากและมีหัว เวลากดออกเหมือนก้นหอยนะคะ ตรงหัวจะดำๆ ตรงกลางจะน้ำตาล รากเล็กๆ ลึกๆ จะเป็นขาวๆ ใสๆ แต่ สิวแบบนี้ต้องกดเท่านั้นนะ ถึงจะหาย เทคนิคพี่กุ้งกดสิวออกได้สุดในเม็ดที่เรากด นิดนึงนะลูก หัวใหญ่ และที่สำคัญ เราดูแลผิวหลังกดสิวให้ด้วยนะ เม็ดนี้ทันไหม เราดูแลผิวหลังกดสิวให้ด้วยนะ เราสมานผิวให้ เพราะผิวหลังกดสิว ผิวเป็นแผลค่ะ นะคะ แล้วแต่ว่าสิวเม็ดนั้นมันจะฝังเรา ได้นานแค่ไหน ถ้าเราใช้ครีมร่วมด้วย เนื้อผิวในจุดที่เราเป็นสิว ก็จะ ยุบแล้วก็แห้งลงได้ไว สิวของน้องไม่ได้เยอะนะคะ แต่ ฝังไว้นานจนเกิดเป็นหัวดำๆที่ฝังอยู่ใน ชั้นผิว ยิ่งเราปล่อยไว้นานมากแค่ไหน พี่กุ้งกดล้อมรอบ ตีป่าล้อมเมืองนะคะ ให้เห็นก่อน เราจะปล่อยไว้นานแค่ไหน รอให้หลุดออกเอง เขาก็ไม่หลุดนะคะ อย่าลืมนะคะ อีก3เม็ดลูกอีกนิดนึงนะลูกนะ ให้เราพี่กุ้งกดสิว กดออกให้นะคะ จะได้หาย เทคนิคพี่กุ้งกดสิว ออกสุดในเม็ดที่กดเลยค่ะ ที่สำคัญหลังจากการกดสิว อย่าลืมนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช กระชับรูขุมขนลดความมันได้ด้วยค่ะ ลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวตัวนี้จะทำให้หัวสิวหลวมกดออกได้ง่าย ใครที่นานๆมากดทีอย่าลืมลงละลายสิวก่อนนะ แล้วก็ลดแดงของผิวบำรุงผิวค่ะด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ ลดแดงแห้งลอกของผิว มาฟื้นฟูผิวนะคะ ลดการอักเสบของผิวการระบมของผิวหลังจากการกดสิว และคุมการเกิดสิวใหม่ด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ